ในรัฐโคลัมเบียวิกตอเรียนี่ใช่ไหมคะ
อะค่ะค่ะ
ในประเทศแคนาดาเนี่ยมีเด็กไทย
มีเด็กค่ะมีเด็กไทยอยู่ค่ะที่วิกตอเรียเหมือนที่พี่
กี่คนคะที่พี่อ้อยเปิดโรงเรียนแล้วก็มีเด็กเข้าไปเรียนอยู่
ตอนนี้ ตอนนี้7คนค่ะ
7 คนใช่ไหมคะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะพี่อ้อย
ค่ะ สอนภาษาไทยก็คือก็เริ่มต้นเหมือนกันเรียนที่นี่เลยค่ะเราจะให้เด็กร้องเพลงชาติไทย
อ๋อภาษาไทย อ่า
ค่ะแล้วก็จะสอนตั้งแต่ร้องเพลงกอไก่คือสอนร้องสอนเขียนสอนใช่ค่ะอันนี้ก็รู้
นี่มูจิเขียนภาษาตัวอักษรเลขไทยเหรอคะ
เขียน เลขไทยค่ะเลขหก
อ๋อเรียนอย่างนั้นด้วยเลย
ค่ะ
ร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนอักษรไทย
เรียนอักษรไทยแล้วก็มีเด็กคือเราเห็นพัฒนาการของเขาแล้วเรารู้สึกว่าปลื้มเพราะตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราไม่หวังว่าเด็กจะอ่านออกเขียนได้เยอะแต่ว่ามีเด็กคนหนึ่ง
อืม อ๋อ
ชื่อน้องนัชชาเขา อยู่8ขวบแล้วอะค่ะคือเขาเกิดและเติบโตที่นั่นเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ภาษาไทยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยทั้งคู่ก็จะพูดภาษาไทยกับลูกแต่ลูกพูดภาษาอังกฤษกลับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าพอเรียนที่นั่นเนี่ยเขาอ่านหนังสือชุดของภาษาไทยของเกรด
อืม
ประถมหนึ่งได้ชุดแก้วกล้าขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอ่านและเขียนได้
อ๋อ อ๋อ โอ้เยี่ยมมากก็คือพี่ออยก็คือมีความตั้งใจแหละว่าถึงแม้เนี่ยที่จะไปอยู่ที่ประเทศแคนาดาทำงานเกี่ยวกับด้านจิตวิทยาแต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ตัวเองรักก็คือว่าเปิดโรงเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะไทยคิดขับใช่ไหม Kids Club
ใช่ ใช่ค่ะ
วิกตอเรียใช่ไหมคะนอกจากนี้ยังมีการเปิดผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆค่ะความสามารถนี่ล้นจริงๆเปิดเวิร์กช็อป
ค่ะ ค่ะ
ให้กับคู่สามีภรรยา
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัว
ค่ะ
ในแคนาดาด้วยเวิร์กช็อปนี่คือเวิร์กช็อปอะไรคะ
เวิร์กช็อปคู่สามีภรรยาชื่อ
อืม
Coaching Yourself Through Relationships ก็
Coaching yourself to relationship ก็คือแนะแนว
แนะแนวเกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องสัมพันธภาพครอบครัว
ใช่ค่ะการ communicate การสื่อสารกันการทำความเข้าใจกันแล้วก็
อืม
การที่ คู่ชีวิตคู่หนึ่งมาอยู่ด้วยกันได้ทุกวันเนี้ยแต่ละคนมีเขาเรียกว่า road map ของตัวเองคือมีที่มาเป็นของตัวเองเพราะว่าไม่ว่าจะ culture เดียวกันหรือคนละ culture เนี่ยการเลี้ยงดูการถูกเลี้ยงดูมาจะต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพร้อมกับ
อ่า
layers หลาย layers ของไม่ว่าจะเป็นทัศนคติการใช้ชีวิตความเชื่อเป้าหมายการใช้ชีวิตทุกอย่างมัน
อืม
จะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ
เหมือนที่พี่ออยพูดเทคนิคตอน ช่วงที่บอกว่าสามีภรรยาเดินเข้ามา สามีเดินกลับมาบ้านภรรยาอยากจะพูดอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำในเวิร์กช็อปด้วย
ค่ะก็มีด้วย
ก็มีด้วย
ค่ะ
มีเทคนิคอื่นไหมคะคุณผู้ชมทางบ้านที่แบบฟังอยู่เนี่ยอยากรู้เทคนิค
เทคนิคอีกอันหนึ่งที่ใช้นะคะก็คือเป็นเทคนิคมันจะเป็นลักษณะที่ว่าให้สามีภรรยาเขาแบบ
เออ
มีเวลาอาจจะเป็นเวลาก่อนนอนเอาลูกเข้านอนแล้วหรืออะไรที่มีเวลาว่างๆเนี่ยมานั่งคุยกัน
อา
คือเหมือนกับว่าอันนั้นคือพี่ทำเป็น questionnaire แต่ว่าอาจจะถามกันก็ได้นะคะคือถามกันก่อนนอนว่าเออจำได้ไหมอะว่าเราชอบหนังแบบไหนหรือว่าชอบอาหารอะไรยังไงคือให้นึกถึงสิ่งที่ทำด้วยกันดีๆในอดีตตอนสมัยที่ยังเป็นคู่รักกันอยู่ก่อนแต่งงานเพราะบางทีเนี่ยในชีวิตที่ความรับผิดชอบทางด้านหน้าที่การงานการเลี้ยงลูก
อา อา ค่ะ
ชีวิตที่วุ่นวายเราลืมไปว่าเราเคยรักกันยังไง เราเคยลืมที่ว่าเอ๊ะเราเคยหัวเราะกันเรื่องนี้ด้วยกันตรงนั้นเนี่ยพอเราได้ใช้เวลาตรงนั้นนั่งคุยกันตรงเนี้ยมันจะทำให้บางทีก็ยิ้มขึ้นมาก็หัวเราะอ๋อจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา โอ้ดีมากๆเทคนิคนี้ก็คือเวลาจริงๆแล้วเนี่ยสัมพันธภาพของสามีภรรยายิ่งมีลูกเยอะ
ค่ะ ใช่
เวลาที่จะเป็นชีวิตคู่เนี่ยมันน้อยจริงๆเอาเวลาให้กับลูกหมด
มัน น้อย น้อยมาก ค่ะ
อะส่งลูกนอนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สองคนเนี้ยลองมาคุยกันสามีภรรยาคู่นี้ลองมาคุยกันว่าเอาแต่เรื่องดีๆนะจริงๆแล้วถ้าให้เราเขียนเรื่องแย่ๆคงมีเยอะอะเพราะแต่งงานกันมาหลายปีใช่ไหมคะเอาแต่เรื่องดีๆนะคะคุณผู้ชมเทคนิคนี้ก็คือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องดีๆว่า
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> ใช่ ค่ะ
เดตครั้งแรกของเราเนี่ย
อืมใช่
ไปที่ไหนดูหนังแล้วเนี่ยเราจีบยังไงขอแต่งงานยังไงคือมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
เออ ค่ะ
ปิ๊ปี้มีคำถามหนึ่งที่อยากถามพี่อ้อยในสังคมของสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
นะพอพูดถึงเรื่องการเข้านอนเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆอะค่ะลูกยังนอนเตียงเดียวกับคุณพ่อคุณแม่อยู่เลยอันนี้เนี่ยมีวิธีเทคนิคอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คืออยากให้
มันรักษาสัมพันธภาพได้ไหมเพราะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วการที่เป็นสัมพันธภาพชีวิตคู่ที่ดีเนี่ย
ใคร อืม
เอาเด็กๆเข้านอนแล้วควรเด็กๆควรมี
อืมที่ของเขาใช่ค่ะก็คือพี่ก็เจอปัญหานั้นนะคะก็คือเราก็
ที่ของเขาอา อา
เขาจะติดเราคือลูกเนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีคือความรักที่เขามีความผูกพันที่เขายังอยากจะมานอนแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยคือเวลาพี่จะเอาลูกนอนแล้วก็ตัวสามีก็จะเป็นคนเอาลูกนอนด้วยเรานอนจนเขาหลับแล้วเราก็อุ้มเขากลับไปที่เตียงเขา
อ้อ ค่ะ อา
คือให้เขาเคยชินตรงนั้นเนี่ยเด็กเขาก็จะเคยชินกับการที่ถึงแม้ว่าเวลาเขาหลับแต่เขามีความรู้สึกว่าเขามีที่กว้างเขาไม่ต้องดิ้นไปแล้วเจอใครเตะใครตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เขาชินกับตรงนั้นเรื่อยๆอะค่ะ
อา อืม
ตรงนี้พ่อแม่ก็จะมีเวลาเป็นของตัวเอง ในการที่จะนอน ด้วยกันโดยไม่มีลูก
อืม
มาอยู่เป็นกั้น
ก็เห็นบอกว่าหลายคนที่บอกว่าไม่มีเวลาจริงๆเพราะแม้กระทั่งตอนที่นอนเนี่ย
อืม
ลูกยังอยู่ตรงกลางแล้วก็
เดี๋ยวก็ด้วย ลองฝึกให้เขาค่ะ
อืมก็คือว่าฝึกให้เขาแล้วก็
ค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องปฏิเสธถึงขนาดที่จะต้องบังคับกันนะคะก็คือโอเคเขาหลับเอาเขาไปถ้าเขาตื่นเขาอยากจะมาก็ไม่เป็นไรก็มา
อืม เออแล้วหลับอีกก็เอาเขาไปอีกอ๋อทำอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าพอลูกหลับแล้วจริงๆก็คือ
ค่ะ
สามีภรรยาเนี่ยเป็นช่วงเวลา
ใช่ค่ะ ของตัวของคู่สามีภรรยา
ของคู่สามีภรรยาแล้วอันนี้ก็สามารถที่จะรักษาสัมพันธภาพได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเห็นบอกเวิร์กช็อปตัวนี้ที่ทำอยู่ที่แคนาดา ตอนนี้เราคนไทยก็สามารถที่จะเรียนเวิร์กช็อปอันนี้ได้ พี่อ้อยกำลังจะจัดเวิร์กช็อปที่เมืองไทย
ค่ะ การเลี้ยงลูกค่ะใช่
ไหนลองบอกเลยค่ะว่าเวิร์กช็อปที่จะจัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ชื่อว่าเวิร์กช็อปลูกพลังแห่งรักของพ่อแม่นะคะ
ค่ะ
ก็คือเวิร์กช็อปนี้เนี่ยจะมีการเรียนรู้ให้พ่อแม่มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการทางด้านอารมณ์
อืม อืม
ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยรุ่น
ค่ะ
ว่าพัฒนาการแต่ละช่วงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในพัฒนาการด้านอื่นทางด้านร่างกายจิตใจและสมองอย่างไรบ้าง
อุ๊ยสำคัญอืม
ค่ะ คือตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น ความรู้ เทคนิคต่างๆในการส่งเสริมให้ลูกมีพัฒนาการทางด้านนั้นแล้วก็เอามาปรับใช้กับสังคมปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ เรื่องเทคโนโลยีที่ไปก้าวไปข้างหน้าทุกวัน
อืม
เรื่องการศึกษาจะเลือกโรงเรียนไหน
อ๋อ
จะเลือกสื่อยังไงสื่อหนังสืออะไรที่จะส่งเสริมลูกในแนวทางนั้นแม้กระทั่งเรื่องโภชนาการอาหารการกินหรือว่าเรื่องการลงโทษ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น group discussion ซึ่ง มันก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยได้พูดได้คุยได้เกิดความคิดเป็นของตัวเองว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าทางทีมงานเนี่ยขึ้นตัวเวิร์กช็อปให้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาปีปี้จะทวนเลยค่ะว่าคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะได้สิทธิ์นะคะ ไปกับทางสถานีรักลูก Family Channel ด้วยนะคะ แล้วก็รายการ Modern Mom Experience เนี่ยไปทดลองเรียน แล้วก็ไปเข้าเวิร์กช็อปฟรีๆได้เลย 1 วันนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วจะกลับมาปีปี้จะมาบอกค่ะว่าขั้นตอนทำอย่างไรบ้างค่ะ
Modern Mom Experience.
เพราะสัมผัสแรกเป็นเรื่องสำคัญ ซินดี้เลือกแป้งเด็กดีนี่เพียว อ่อนโยนจากธรรมชาติ แห้งสบาย ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น สัมผัสแรกจะจดจำไปชั่วชีวิต
18 ปีผ่านไป
ถึงลูกชายจะโตแล้วก็ยังอยากดูแลเขาเหมือนตอนเด็กๆ เอเดน เปิดก้น
จำได้ละสิ เพราะสัมผัสแรกจดจำไปชั่วชีวิต แป้งเด็กดีนี่เพียว
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข ข็งแรง
ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมสถานีรักลูก Family Channel ได้แล้วทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดง่ายๆ ในระบบ iOS และในระบบ Android Search คำว่ารักลูก Family Channel ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ในระบบ iOS คลิกไปที่ปุ่มฟรีแล้วคลิก Install App และในระบบ Android กด Install กด Accept and Download ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ฟรีๆ แค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถดูรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ
Modern Mom Experience.
สบู่เหลวอาบและสระดีนี่เพียวเฮดแอนด์บอดี้ดีนี่อารมณ์ดีดี
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม สมาร์ท หอมคุ้ม นุ่มนาน
ยังอยู่กับปีปี้และพี่อ้อยค่ะ ในรายการ ModernMom's Experience ค่ะ คุณผู้ชมคะเรามีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกนะคะ วันนี้เลยค่ะ SMS วันนี้นะคะ ถามคุณผู้ชมว่าคุณมีเทคนิคนะคะ ดูแลลูกน้อยให้มีพัฒนาการที่ดีได้อย่างไรคะส่งมาได้ค่ะที่ SMS หมายเลข 4123302 ค่ะ รางวัลของเราวันนี้นะคะ เป็นกิฟต์เซตผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ให้ 1 รางวัลเลยค่ะ รวมถึงนะคะพิเศษจริงๆค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะว่าส่ง SMS มาบอกเราด้วยค่ะว่าตอนนี้นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วนะคะ มาลุ้นรับนะคะของรางวัลพิเศษจากดีนี่อีกด้วยเลยค่ะ เอาละค่ะที่ปิ๊ปปี้สัญญากับคุณผู้ชมไว้นะคะว่าทางสถานีรักลูก Family Channel นะคะจะให้สิทธิ์เลยนะคะคุณผู้ชมได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปนะคะในกิจกรรมนะคะ Parents Power of Love ค่ะ หรือลูกพลังแห่งรักของพ่อแม่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ ส่งนิยามความรักของคุณนะคะที่มีต่อลูกนะคะ เดี๋ยวทีมงานขึ้น ตัวเวิร์กช็อปขึ้นมาได้เลยนะคะ นิยามความรักนะคะของคุณที่มีต่อลูกค่ะ ส่งมาได้ค่ะที่ www.facebook.com ค่ะ /รักลูก Family Channel นะคะ นิยามความรักของคุณที่มีต่อลูกนะคะส่งนิยามนี้มานะคะ แล้วก็นิยามใดโดนใจนะคะ คณะกรรมการมากที่สุดมีสิทธิ์เข้าร่วมเวิร์กช็อปนะคะ 1 วันค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ 27 นะคะ วันเสาร์นี้แล้วนะคะ ที่โรงแรม Eastern เพชรบุรีตัดใหม่ค่ะจำนวน 4 รางวัลเลยนะคะ ก็คือรางวัลละ 2 ท่านค่ะ คู่พ่อแม่นะคะ รวมมูลค่ามากกว่า 16,000 บาทนะคะ ซึ่งร่วมสนุกเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยใช่ไหมคะพี่อ้อย
ค่ะ
ก็ส่งมาได้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงนะคะติดตามรายละเอียดเวิร์กช็อปแล้วก็ทำความรู้จักกับพี่อ้อยได้นะคะที่แฟนเพจนะคะ ลูกพลังรักนะคะ พลังแห่งรักของพ่อแม่
น้องแม่ค่ะ
นะคะ ตัวเวิร์กช็อปอันนี้ก็บอกเลยว่านำเวิร์กช็อปอันนี้ที่แคนาดาเนี่ย
มาทำ
มาให้
อืม
พ่อแม่ที่เมืองไทยเนี่ยได้เลยเห็นบอกตัวเวิร์กช็อปตัวนี้เนี่ย
พ่อแม่ที่เมืองไทย อืม
ลูกๆเอาไปได้ใช่ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
ปิ๊ปี้เห็นใน YouTube นะของพี่อ้อยที่เอามาลงเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ มีลูกค่ะ
มีลูกแบบ 4-5 เดือนก็เอาไปเรียนด้วย
ค่ะ
นะคะเห็นมุจิกับนิสาตอนมาเมืองไทย
ค่ะ
ใช่ไหมคะมาเมืองไทยเป็นไงคะสนุกมากไหมคะ
ค่ะ ก็สนุกค่ะก็คือเดินทาง ก็เหนื่อยนิดหนึ่งบนเครื่องอะนะคะก็คือบางครั้งเนี่ยการเดินทางมาเนี่ย
อืม เออ
เราจะพกอะไรมาหรือว่าเราเดินทางมันจะใช้เวลานานมากมาต่อเครื่องมาอะไรเนี่ย
กี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ10กว่าชั่วโมงจากใช่ค่ะจากออกจากบ้านจนมาถึงบ้านหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย
10กว่าชั่วโมง โอ้โห หนึ่งวันเต็มๆ
ค่ะ
เห็นบอกว่าแต่ละเวลาที่ไปแต่ละ airport เนี่ย
ค่ะ
พวกครีมเอยหรือว่า liquid อะไรเอยก็เอาไม่ได้รวมถึงตัวยาสีฟันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
พี่อ้อยบอกว่ามาถึงเมืองไทยเนี่ย
อืม
เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเลยเข้าห้างสรรพสินค้าก่อนเลยเพื่อหาซื้อ
ค่ะ เออสีฟัน
ยาสีฟันให้กับลูกแล้วก็ไปพบตัวหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะลูกชอบค่ะ
ถูกใจลูกชอบก็คือตัวดีนี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวปิ๊ปปี้โชว์นิดนึงนะคะเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะดีนี่คิดนะคะ
ของดีค่ะ ค่ะ
เป็นชนิดเจล
ใช่ค่ะ
เป็นชนิดเจลนะคะก็คือรสโคลาด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบอันนี้คะ
ค่ะเพราะว่าคือเด็กเนี่ยยาสีฟันก็เหมือนเรานะคะเราจะมียาสีฟันที่เราติด
ค่ะ อ๋อ
ที่ว่าเราจะต้องใช้อย่างงั้นที่นี่
อ๋อแปลว่าที่แคนาดานี่ใช้รสโคลาอยู่
ค่ะก็คล้ายๆกันแล้วพอคือใช้แล้วเขาชอบแล้วตอนที่เราไปเนี่ยเราก็ไปเดินซื้อเนี่ยเราก็ไปลองดูว่าเออมันคล้ายนะแล้วเขาก็ชอบก็เลยเอามา
เออ อืม
ให้ลูกใช้ค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงคะใช้แล้วเนี่ยชอบไหมตอนอยู่เมืองไทย
ชอบค่ะก็คือง่ายต่อแม่ด้วยแม่ทำให้ลูกไปแปรงฟันง่ายขึ้น <chuckles> ค่ะ
พี่อ้อยมีเทคนิคในการสอนลูกแปรงฟันไหมคะ
ที่เทคนิคที่พี่ทำเองนะคะก็คือว่าเรา
ได้เลยค่ะ
เวลาเราให้บีบยาสีฟันให้ลูกเนี่ย
เออ
แล้วเราก็จะแปรงให้เขาเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าไหนลองแปรงให้แม่ดูซิแม่อยากดูว่านิสาจะทำ bubbles ในปากได้เยอะขนาดไหนแล้วมันจะออกมาเป็นสีอะไรนะแล้วเขาก็จะแบบให้แปรงให้แปรงแล้วหลังๆเขาก็แปรงเองแล้วเขาก็จะบ้วนออกมาอุ๊ย
อ๋อ
bubbles เป็นสีนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือหลักการ เพราะว่าของดีนี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแค่รสโคลา
ค่ะ ค่ะ
มีรสสตรอเบอรี่มีรสส้ม มี mixed berry อะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ คือแบบหลอกให้ลูกแปรงว่าอยากรู้ จริงๆนะเด็กอะชอบโชว์
ใช่ค่ะ
ยิ่งคุณแม่ชมว่าเก่งนี่บ้าเห่อเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแบบแปรงฟันเองอะไรเองได้โอ้โห
ค่ะ
นี่ก็คือเทคนิคนะคะที่คุณแม่ในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยาแต่พออยู่บ้านก็คือคุณแม่
คุณแม่
นะเป็นแบบคุณแม่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรที่อยากให้พี่ออยเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องของการเลี้ยงลูกบ้างค่ะ
การเลี้ยงลูกนะคะก็คือว่าอ่า
ค่ะกล้องนี้ได้เลย
จริงๆแล้วการเลี้ยงลูกนี่จะถือว่ายากไหม
อืม
คุณแม่หลายคนโดยเฉพาะมือใหม่อย่างตอนที่เคยเป็นแม่มาเองเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเลยเราเกิดความกังวลวิตกกังวลเราหวังเราอะไรเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันยาก
อืม ค่ะ
ค่ะก็ตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้บางครั้งเนี่ยเราความยากความกังวลไปปิดความเข้าใจของเรา
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยลืมที่จะอ่าน sign ต่างๆที่มาจากลูกตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือว่าในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในสังคมไทยเนี่ยนะคะสังคมของการแข่งขันเร่งรีบสังคมของเทคโนโลยีที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามก้าวไปข้างหน้ากับสังคมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็มีความกดดันทางนั้นเพราะฉะนั้นพ่อแม่จะใช้ชีวิตอยู่กับ อนาคต มากกว่าปัจจุบันเพราะว่าเราพอลูกเกิดมาเราก็เตรียมอนาคตให้เขาแล้วล่ะว่าวันนี้เราจะทำยังไงเพื่อพรุ่งนี้เขาจะได้มีแบบนี้
อา อืม อา
ทีนี้เนี่ยการทำอย่างนั้นเราจะอยู่กับปัจจุบันได้ยาก
สรุปง่ายๆก็คือว่าพี่อ้อยอยากฝากมาว่าอยากให้คุณแม่นะคะไม่ต้องไปกังวลสิ่งที่ผ่านมาไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตทำวันนี้ให้ดีที่สุดมีสติอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ฟังเสียงของลูกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะนักจิตวิทยานะคะที่กำลังจะมาเปิดเวิร์กช็อปในเมืองไทยด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Kedsanee Broome ค่ะหรือว่าพี่อ้อยของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเรามี gift set จากผลิตภัณฑ์ดีนี่มอบให้พี่อ้อยด้วยเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามผล SMS กันค่ะ
Modern Mom Experience.
สบู่เหลวอาบสนุก ว้าว โลชั่นผิวนุ่ม ว้าว แป้งแห้งสบาย โลกหอมหอมสามขั้นตอนเพื่อไวคิส ดีนี่คิสบับเบิ้ลกัม
รถคันนี้กำลังจะไปไหน และทำไมเด็กๆ ถึงหลงรักรถคันนี้
ครูติดล้อมาแล้วครับ
เรื่องราวการตะลอนทัวร์ของครูติดล้อ ที่จะตระเวนนำดนตรีและศิลปะไปช่วยเสริมทักษะและพัฒนาการให้เด็กๆ พบความสนุกที่จะช่วยค้นพบธรรมชาติ เพื่อต่อยอดความเก่งและฉลาดของพวกเขา ในครูติดล้อ ทุกวันอังคาร เวลาดี4โมงครึ่งใน Kidscovery จากรักลูก Family Channel
ถึงลูกชายจะโตแล้วก็ยังอยากดูแลเขาเหมือนตอนเด็กๆ กลับไปตอนเด็กๆกัน
ดีนี่เพียวเบบี้โลชั่นออร์แกนิกให้ผิวนุ่ม เพราะสัมผัสแรกจดจำไปชั่วชีวิตดีนี่เพียวเบบี้โลชั่นออร์แกนิก
พบกับซินดี้และรายการ Modern Mom หลากหลายเรื่องราวสำหรับคุณแม่ยุคใหม่ เพราะเราเข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกค่ะ ติดตามชมได้ทางสถานีรักลูก Family Channel นะคะ
พวกเราเราทหารก็เก่งไม่กลัวแมงกินฟันเพราะเรามีดีนี่บับเบิ้ล Gum สู้สู้สู้ช่วยปกป้องคนวัยคิดด้วยดีนี่คิดยาสีฟันหอมหอม ฟันสะอาด แข็งแรง แปรงสนุก
Modern Mom Experience.
สบู่เหลวอาบและสระดีนี่เพียว Head and Body ดีนี่อารมณ์ดีดี
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม สมาร์ท หอมคุ้ม นุ่มนาน
กลับเข้าสู่